ต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยว ต่างหูที่ยอดนิยมสำหรับสาวๆทุกยุคทุกสมัยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems นะครับเรามีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเพชรนะครับทุกๆวันพฤหัสและเราก็มีรีวิวจิวเวลรี่เพชรสวยๆนะครับทุกๆวันเสาร์นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นต่างหูยอดนิยมที่สุดเลยนะครับไม่ว่ายุคสมัยไหนนะครับไม่ว่าคุณย่าคุณยายและก็คุณลูกสาวอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาเจาะลึกกันดีกว่านะครับว่าทำไมมันถึงน่าสนใจและน่าลงทุนในการซื้อต่างหูคู่นี้นะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็ต้องบอกว่าต่างหูแป้นเพชรเม็ดเดี่ยวแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมาทุกยุคทุกสมัยนะครับคุณยายคุณย่าคุณลูกสาวนะครับหรือแม้แต่ว่าคนไหนๆนะครับก็สามารถใส่ได้ใส่สวยใส่สบายนะครับเป็นต่างหูสไตล์มินิมอลนะครับที่คลาสสิกสามารถใส่ได้ร่วมสมัยไม่ว่ายุคสมัยไหนก็ไม่มีเอานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าต่างหูสไตล์นี้เนี่ยใส่สวยแน่นอนนะครับจะให้เป็นของขวัญก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นรับรองว่าทุกๆคนเนี่ยแฮปปี้ที่จะใส่ต่างหูสไตล์นี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าต่างหูสไตล์นี้นะครับสามารถใส่ได้ในทุกๆโอกาสด้วยนะครับจะใส่อยู่บ้านก็ได้จะใส่ไปออกงานก็ได้จะใส่ไปทำงานก็ยิ่งสวยเหมือนกันนะครับข้อที่สองนะครับก็คือความคุ้มค่าในการลงทุนในการซื้อต่างหูคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวเนี่ยก็คือการซื้อเพชรเม็ดใหญ่ๆหน่อยนะครับสองเม็ดด้วยกันนะครับอาจจะเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หรือหนึ่งกะรัตไปเลยก็ได้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นการซื้อเพชรเม็ดลักษณะนี้นะครับก็ถือเป็นการลงทุนแบบหนึ่งนะครับเพราะเพชรเม็ดใหญ่ๆนะครับก็จะมีราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นได้ในอนาคตนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังหนึ่งเคสนะครับเป็นคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับต้องการซื้อต่างหูเพชรหนึ่งกะรัตนะครับต่างหูเป็นแป้นเพชรหนึ่งกะรัตนะครับเอาไว้ใส่นะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้นะครับแทนว่าใส่เองไปก่อนนะครับแต่เมื่อลูกชายสองคนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็จะนำต่างหูคู่นี้นะครับมาแบ่งเป็นคนละข้างแล้วก็เอาไว้ให้ลูกสะใภ้ทั้งสองคนนะครับเอาไว้ใช้ในงานแต่งงานนะครับอ่ะก็เป็นคำถามว่าแล้วคุณแม่จะใส่อะไรต่อคุณแม่ก็ไปใส่สองกะรัตต่อเลยสิครับแบบนั้นข้อที่สามนะครับสามารถกำหนดราคางบประมาณได้ชัดเจนนะครับต้องบอกแบบนี้ครับเป็นเพราะว่าเพชรต่างหูเม็ดเดี่ยวๆแบบนี้นะครับเป็นต่างหูเพชรแบบมีใบเซอร์หรือไม่มีใบเซอร์อย่างนี้นะครับจะเป็นการซื้อเพชรเม็ดเดี่ยวๆทั้งหมดสองเม็ดซึ่งแต่ละเม็ดเนี่ยก็จะมีสเปคของเพชรที่ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นความขาวขนาดเท่าไหร่แล้วก็สีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ราคาที่ถูกลงมาหน่อยเราก็อาจจะซื้อที่แบบอมเหลืองนิดนึงก็ได้หรือขนาดเล็กลงมาหน่อยก็ได้หรือถ้าเกิดว่าอยากได้ราคาที่แบบจัดเต็มไปเลยก็อาจจะซื้อแบบขาวน้ำร้อยก็ได้หรือแบบสะอาดไฟดีหนึ่งกะรัตไปเลยแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าความต้องการแบบไหนก็สามารถซื้อต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวได้อย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่สี่สุดท้ายเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าดีไซน์ใหม่ๆนะครับ มีการนำต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวมาดีไซน์ประกอบกันเป็นต่างหูพวกแจ็คเก็ตมากมายเลยนะครับ แต่ก่อนนะครับเราจะนึกถึงแจ็คเก็ตนะครับที่เป็นแค่เพชรล้อมเฉยๆใช่ไหมครับ แต่ยุคสมัยนี้นะครับ มีการดีไซน์แจ็คเก็ตให้หลากหลายแปลกตามากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถนำต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวๆเนี่ยมาซื้อเพิ่มแค่แจ็คเก็ตก็ได้ต่างหูคู่ใหม่อีกหนึ่งคู่ไปเลยสบายๆนะครับ โอเคครับ ฟังกันมาถึงขนาดนี้แล้ว ชอบต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวไซส์ไหนบอกอีกมาได้เลยนะครับ ซึ่งทางร้านสามารถรองรับความต้องการได้ทุกๆแบบเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับอีกเหมือนเดิมทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรคนนี้ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ